ฮัลโหล ว่าไงนะ พวกเดลต้า ทำไมนะ <laughs> ไปภูเก็ต แล้วมันไปทำไม <laughs> ก่อนฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วมันรู้หรือเปล่า โง่สิ้นดีไอ้พวกหน่วยข่าวของเดลต้านี่ โอ้ มันเอาสมองส่วนไหนมาคิดว่าฉันอยู่ภูเก็ต <laughs> เออ ให้มันโง่ต่อไป <laughs> ไอเดลต้าเอ้ยไม่ได้กินกูหรอก <laughs> ขำเว้ย <laughs>